เอ่อก็เล่นในระบบ สี่ สาม สาม เนาะผู้รักษาประตูเริ่มจากชัยยงขำเปี่ยมก่อน เอ่อเหตุผลที่เลือกชัยยงขำเปี่ยมเนี่ยก็ พวกกัน <laughs> เพื่อล้อเล่นคือจริงๆแล้ว แกเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องนะและที่สำคัญสุดคือตอนช่วงเขาพีคเนี่ย เอ่อเรื่องของการเซฟจุดโทษเป็นเป็นจุดเด่นที่ที่ เห็นได้ชัดแล้วก็การออกบอลด้วยการขว้าง แบ็กซ้ายคงต้องต้องให้เขาแหละดุสิตเฉลิมแสน นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ บอกได้คำเดียวแข็งแรงมาก นะครับแม้ว่าณเวลานี้อาจจะดู ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตอนนี้นะเป็นเซนเตอร์แบ็กในยุคหนึ่งก็ต้องมีนาทีเนาะ นาที นาทีทองสุขแก้วแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ต้องบอกว่ากฤษดา นะครับ เป็นคู่ที่ เอาก็ก็ทางครบเครื่องแหละ ทางบอลได้นะครับเกิดบอลได้ แล้วก็กลางอากาศก็ให้นาทีเล่นไปทางบอลดีทั้งคู่นะครับ ตรงกลาง นะครับก็ต้องมีคนหนึ่งธวัชชัยดำรงตระกูลเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาอุ้มธีรทรมานะ แล้ว ไม่ต้องอธิบายเยอะสำหรับอุ้ม นะครับอุ้มเนี่ยสามารถถ้าถ้าโอ่งไม่สบายก็ไปเล่นแทนได้ใช่ไหม ไอ้คนหนึ่ง ก็ต้องตะวัน ทศตวรรณศรีปาน นะครับนะก็เสียดายนะกำลังเลือกอยู่ระหว่าง แบนเอยเทิดศักดิ์แล้วก็แล้วก็ดัสกร คิดแล้ว แบนน่าจะน่าจะดีกว่านิดนึงริมเส้นก็ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นเอาธีรศิลป์ก่อนอันดับแรก ธีรศิลป์แดงดาก่อน นะฮะ อาจจะให้ธีรศิลป์เล่น เล่นทางขวา นะครับแล้วก็เจชนาทิพย์ ต้องยอมรับ นะฮะว่าเป็นเป็นเป็นเกมลุกที่ น่าสะพรึงกลัว อีกคนหนึ่งถ้าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าก็ต้องเป็นดักลาสกาโดโซ นะศูนย์หน้า ก็จะบอกเก็บบอลได้ เล่นได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ขาดแบ็คขวาเนาะ เอา จักรพันธ์ไพสุวรรณมาเล่นดีกว่า เพราะว่า ก็เป็นลักษณะเหมือน เหมือนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กในจังหวะที่เป็นเกมลุก ไม่ต้องขึ้นเยอะ เปิดเกมได้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งที่มีมีความสามารถนะเป็นยุคหนึ่งที่ น้องคนนี้พิสูจน์ตัวเองได้ได้ดีพอสมควรนะครับ ตัวหนึ่งกุนซือ กุนซือก็ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเอาผมไปเนี่ยมันก็จะหาว่าผมบ้ายอเนาะ ก็ กุนซือจริงๆแล้วผมว่า ให้แบนก็เป็นผู้เล่นด้วยกับเป็นโค้ชด้วยแล้วกัน นะในยุคนี้ก็ต้องยอมรับว่าโค้ชแบนเป็นเป็นหนึ่ง ในในความภาคภูมิใจของของวงการโค้ชไทยนะ
แล้วถ้าในทีมทีมนี้พี่เตี้ยอยากทำหน้าที่อะไร
เพราะผมเป็นผู้จัดการทีมครับผม อ่าปลดไม่ได้ครับ นะสิ่งหนึ่งก็คือผู้จัดการทีมมันปลดไม่ได้ก็สามารถไปไหนต่อไหนได้โดยไม่ต้องอยู่สนามบอลตลอดนะครับ